กล้วยไข่ลูกเล็ก เด็กเด็กรู้ไหมมีลำต้นใหญ่ ใบตองยาวเรียว ดอกเรียกหัวปลีออกผลสีเขียว น่ากินจริงเชียวเสียงยา
Are you ready? อ้าวชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วกระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แม่เหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมมันไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว มาเป็นดอกบัวสวยงาม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู Good morning teacher 你好
Good morning 你好อ้าว你好เสี่ยวเซิง Good morning student และก็สวัสดีเด็กทุกเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูพาเด็กๆมานอกสถานที่อ้าววันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังด้วย
มันเป็น
เดี๋ยวเราลองมาฟังกันก่อนไหนใครอยากฟัง
หนู
ยกมือขึ้น นะคะ ถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวคุณครูจะเปิดแล้วก็ให้เด็กๆ ช่วยฟังว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร ใครอยากฟังแล้วเอา เอามา เอาปรบมือได้
กล้วยไข่ลูกเล็ก เด็กเด็กรู้ไหมมีลำต้นใหญ่ ใบตองยาวเรียว
ใบตองยาวเรียว
ดอกเรียกหัวปลีออกผลสีเขียว น่ากินจริงเชียวเสียงยาเจียวของไทย กล้วยไข่ลูกเล็ก เด็กเด็กรู้ไหมมีลำต้นใหญ่ ใบตองยาวเรียว ดอกเรียกหัวปลีออกผลสีเขียว น่ากินจริงเชียวเสียงยาเจียวของไทย ดอกเรียกหัวปลีออกผลสีเขียว น่ากินจริงเชียวเสียงยาเจียวของไทย
อ้าวเพลงที่เราฟังเมื่อกี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ
กล้วยไข่
อ้าวเขาบอกว่าพูดตาม Qoogoy นะคะ กล้วยไข่ ลูกเล็ก เด็กๆรู้ไหม มีลำต้นใหญ่ ใบตอง ยาวเรียว ดอกเรียบ หัวปี ออกผล สีเขียว น่ากินจริงเชียว เซียงหยาเจียว ของไทย อ้าวเด็กๆทราบไหมคะว่า ภาษาในเพลงเนี้ยเขาเขาพูดเกี่ยวกับอะไรคะ
ด้วยค่ะ
กล้วยไข่ภาษาไทยเรียกกล้วยไข่ภาษาจีนเรียกว่า
เชียงหยาเจียว
เก่งมากพูดดังๆอ้าวเซียงหยาเจียวภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ
เชียงหยาเจียว บาน
กล้วยกล้วยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
บานนั้นน่ะ
อ้าวบานาน่าวันนี้คุณครูพาเด็กๆมาดูของจริงเลยเดินตามคุณผู้หญิงแถวตรง ผู้ชายแถวตรง นะคะเดินคู่กันไปแบบนี้หันหน้ามาทางคุณครูเอาเดินมาเดินมาเลยเดินมาเลย
หันหัน
ออกมาทาง
เดินหัน หันหันหัน
ไปแล้วเด็กๆเห็นอะไรบ้างที่เราเรียนไปเมื่อกี้
หัวปี
โอ้
กล้วย
เดี๋ยวนะอ้าวตองอะไรนะ
กา หัวปี
อ้าวตองชี้สิ
เนื้อตก
อุ้ยมีจริงด้วยหัวปีอันนี้อะไรคะ
กล้วย
เด็กๆเห็นไหมลูกอะไรคะ
กล้วย
ตรงนี้เรียกอะไร
กา
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ใบตอง
ใบตองและตัวนี้เรียกอะไรคะยาวๆมาเนี่ย
ใบตอง ตองกา
ก้านก้านกล้วยและตรงนี้เรียกอะไรลูก
กล้วย
ตรงนี้เรียกอะไรคะ
ลำต้น
ลำต้นหรือหยวกกล้วย
หยวกกล้วยกินได้
นะคะเออพูดพร้อมๆกัน
ลำต้นไก
อ่ะคุณครูชี้อะไรให้เด็กๆตอบอันนั้นอันนี้อะไรคะ
หยวก
หยวกกล้วยลำต้นนะคะหรือลำต้น ตรงนี้เรียกอะไรคะ
กล้วย
กล้วยนะคะผลกล้วยอันนี้เรียกอะไรคะ
หัวปี
หัวปีตรงนี้เรียกอะไรคะ
ใบตอง
พูดพร้อมกัน
ใบตอง
แล้วที่เป็นก้าน
ก้านกล้วย
อ่า ก้านกล้วยก้านใบตองนั่นเองนะคะ หัวปลี พูดพร้อมกัน
หัวปี
ใครจะเอาใบนี้ไปติดตรงหัวปลีอ้าวใบตองเมื่อกี้สัญญากันก็คือใครจะยกมือไอ้ใครจะตอบต้อง ยกมือนะคะเอาไปแปะเลย เอาไปแปะตรงหัวปลีเลย
หนู
อ้าวเพื่อนๆ ถูกต้องไหมคะ อ่าปรบมือให้ใบตองหน่อย very good เหินป้างอ่ะพูดพร้อมกัน very good เหินป้างเก่งมากใบตองเอาใหม่
Very
very good
Very good
เหินป้าง
เงินป้า
เก่งมาก
เก่งมาก
ใบตอง
ใบตอง
เอาถ้าใครเป็นคนเก่งอีกเดี๋ยวเราก็จะพูดชื่อคนนั้นนะคะ
หมอ
ต่อไปคำต่อไป คำว่าหยวกกล้วย
กล้วยกล้วย
หยวกกล้วยอยู่ตรงไหน
เกลือยกก่อน
เอาใหม่เอามือลงคุณครูต้องบอกสัญญาณนะคะ
หมอ
ใครอยากทำเอามือกอดอกยก อ้าวบิ๊กไบค์มาบิ๊กไบค์มาเอาไปติดที่หยวกกล้วยอยู่ตรงไหน เอาดูซิบิ๊กไบค์จะทำถูกหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนช่วยกันดู เพื่อนเพื่อนช่วยกันดูเอาตองนั่งลงเดี๋ยวบังกัน อ่ะ หันหันป้ายชื่อออกมาให้เพื่อนเพื่อนเห็นนิดนึงโอเคถูกไหมคะ
ถูก
ถูกอ่านพร้อมกัน หยวกอ้าวหยวกคำว่าหยวกคำเดียวคำนี้คุณครูเขียนแค่คำว่าหยวก อ้าวพูดพร้อมกัน หยวกนะคะอ้าว very good
Very good.
เหินป้าง
เหินฟ้า
เก่งมาก
เก่งมาก
Big Bite
บิ๊กไบ
ต่อไปคำต่อไปคำนี้ว่าอะไรไหนลองดูสิมันเป็นชื่อเพื่อนเราในห้องนี้
ใบตอง
คำว่า
ใบ
ใบตองไหนใครอยากจะออกมาแปะเอามือกอดอก เอามือกอดอกก่อนเตรียมตัวความความเร็วเป็นของปีศาจใคร อ่าใครรู้จักใบตองยก
หนู
โอ้โหพาคินมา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  เราอยากทำเดี๋ยวเราจะให้ทำนะคะ
ตัว
อ่ะเอาไป
เฮ้ยไปตรงเจย
ไปแปะที่ใบตองใกล้ๆให้มองเห็น ให้มองเห็น เออ อ้าวดูซิว่าพาคินจะทำถูกไหม อ้าวมาแล้ว เพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะถูกไหมคะลูก พูดพร้อมกัน คำว่า คำว่าอะไรคะ ใบตอง ใบตองพูดพร้อมกัน
ใบตอง
ใบตองเอา very good เหินป้างเก่งมากพาคินนะอันต่อไป อันนี้สำคัญเลยถ้ายืนอย่างนี้จะไม่ได้ทำนะต้องนั่งลง นะคะอ้าวคำนี้อ่านว่า กล้วยอ้าวอ่านว่ากล้วยเก่งมากมีคนตอบถูกด้วย อ้าวกล้วยอยู่ตรงไหนคะ ใครดูสิว่าเราจะติดถูกไหมเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ยก อ้าวไตเติ้ลมา กล้วยอยู่ตรงไหน อ้าวคุณครูมองเห็นหมดเลย เรามองเห็นหมดเลยอ้าวดูสิ
ตอนแรกหนูจะได้เป็นแฟนเนี่ย
ฮะ ไหนใครร้อน
หนู
เอาขยับขึ้นมาข้างหน้ายืนขึ้นยืนขึ้น ขึ้นยืนขึ้นมายืนตรงร่มๆตรงนี้มาขยับมาร่มๆตรงนี้ไม่ใช่ขยับทุกคนใครร่มอยู่แล้วก็อ้าวเพื่อนๆแตะถูกไหมคะ แปะตรงไหนคำว่าอะไร เอาพูดพร้อมกันดังๆพูดดังอีก กล้วยนะคะกล้วยภาษาอังกฤษพูดว่า บานาน่าแล้วภาษาจีนพูดว่า
เรียนหยาเทียว
อ้าวเซียงหยาเจียวเลยนะคะสุดท้ายสุดท้าย อะไรที่เรายังไม่ได้ติดเด็กๆตอบได้ไหมอะไรคะ อะไรที่ยังไม่ได้ติด
ได้
ก้านเก่งมากอ้าวใครพร้อมเอามือลงเอามือลง เตรียมตัว ยก ยกเอาเอาใบตองอ่ะใบเอ้ยใบเตยใบเตยขอโทษค่ะใบเตย อ่าไป แปะที่ไหนคะ เดี๋ยวเอาไปฝากไว้ในสุ่มไก่ก้านอยู่ตรงไหนลูกเอาเอาตรง
ทำไมผมไม่ได้แปะสักทีเนี่ย
ตรงนู้นไป ไปตรงนู้นตรงนี้มันจะไปเหมือนกับ
ทำไมผมไม่ได้แปะสักทีเลย
ใบตองไปเอาไปตรงก้านไปแปะให้ถูกเลย นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคนเขียนแล้วมาแปะเป็นของตัวเองดีไหม เอาก้านนะคะเอาก้านอุ้ยเพื่อนแตะถูกไหมคะลูก
โอ้
เอาตรงนี้ก็ก็คือก้านแต่ว่ามันจะไปติดตรงใบมันก็เลยจะทำให้เราสับสนตรงนี้ถึงเรียกว่า เอาก้านนะคะจะได้เห็นชัดๆเอาเด็ก
เฮ้ยเราจะโชว์นี้
ๆเอาเรามาทวนซ้ำอีกอันนึง เอาเด็กๆหันมาดูอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ส่งส่งนะไปหมด
เอาอ่านพร้อมกันเดี๋ยวจะได้เข้าไปทำการอันนี้อ่านว่าอะไร
ใบกล้วย
กล้วยอันนี้เรียกว่าอะไร
หัวเป
หัวปีอันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้เรื่องไง
ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
แล้ว
เรียกว่าอะไรคะ
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยนาวตรงนู้นเรียกอะไร
ใบตอง
ใบตองเอาเด็กๆปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยเดี๋ยวเราจะไปให้เด็กๆทุกคนนะคะอยากวาดรูปกล้วยไหม
ยา
ไปเลยไปที่นั่งตรงนู้นเลยไป
นี่ไปที่นั่ง
ไปที่นั่งตรงนี้รูปภาพเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นกล้วยเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างนะเอาเด็กๆตอบ
ใบตอง
ใบตอง
หยวกกล้วย
ก้าน
เพื่อน
หยวก อะไรคะ
หัวปี
หัวปีอ่าหัวปีแล้วตรงนี้
กล้วยกล้วย
กล้วยนะคะวาดเสร็จแล้วส่งครูนะเด็กๆสามารถเดินไปดูต้นกล้วยของจริงได้เพราะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ตอนนั้นน่ะหนูเดินไปแล้วว่าตอนนี้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะแจกอุปกรณ์ เอาเด็กๆสามารถวาดรูปกล้วยนะเดี๋ยวคุณครูจะไปเดินดูแล้วเขียนได้ด้วย
มาเจอต้นมะละกอ
ขอบคุณค่ะด้วยนะคะให้เวลาวาดรูป
นี่
ห้านาที
ทั้งหัว
ห้านาทีเอาดูซิทำเลยต้นกล้วยต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเขียนส่วนประกอบด้วยเดี๋ยวคุณครูจะติดไว้
ได้ถึงเราแล้ว มีจำกัดด้วยกินเลย
มีเวลาจำกัดเพราะว่าเดี๋ยวเรา นะคะจะมาดูว่าผลงานของใคร
หนึ่งชั่วโมง
นะคะสวยเดี๋ยวจะให้มาเล่าด้วยว่า
นี่
เราวาดรูป
มียางรถด้วย
ต้นกล้วยอะไรว่าวาดยังไง
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีพอ
ไม่ใช่ใช้หัว
ห้านาทีสิบนาทีเอาสิบนาทีให้เวลาสิบนาที
ไม่ สามีนาน
ให้เวลาสิบนาที
นานไหม
สิบนาที
สองแท่ง
ไม่นาน
หนาตรงไหนอ่ะ
ไม่นานโอ้หลายคนจะเสร็จแล้วนะ
เออ
ต้นกล้วยนะคะและส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้างใครเขียนได้เขียนตามเลยนะ
ไอ้พี่ว่าไงอ่ะ โอ้โห
วาดเลยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาบอกว่า
ว่าผิด
ต้นกล้วยของเราเป็นยังไงเออมันแปลกพิสดารกว่าเพื่อนยังไง
ต้นมะนาว เติมมาต้นมะนาวมากกว่า
วาด
แล้วเคยยืม ว่าต้นกล้วย ฉัน หนูวาดกล้วยอย่างเดียวหนูอยากวาดต้น รู้ป่ะตอนนี้ฉันกำลังเริ่ม
ยังลบในกล่องเลยค่ะ ค่ะต้นเล็กต้นใหญ่ได้หมดเลย
หนูไม่ไหวไม่เก่ง
นะคะเด็กๆก็เห็นนะส่วนประกอบของต้นกล้วยเนี่ย
ถ้าขอยืมพับไม้ได้ปะ ไม่ได้
มี
เพราะว่าหัวบีตก
อะไรบ้าง ได้โอ ได้เป็นส่วนกล้วยเป็นอะไรได้เลยนะคะอย่าลืม
ฉันตาว่าหนู ต้นกล้วยต้องมีรายละเอียดด้วยมาทิ้ง
เขียนชื่อตัวเองด้วย อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้านบน
ขวบอันนั้นอะไรอ่ะหนังขาวอ่ะ
เขียนชื่อตัวเองด้วย
มันคือกางเกง
เอาดินสอใหม่เหรอ
ไม่ใช่ ห้าสิอันนั้นมันช้างเหรอ ไม่ใช่แต่ฉันขอว่าเบลเอลทีบอกว่าของหนูเหมือนช้าง
เอาดู นะคะไม่ให้เศษดินสอปลิวไปทั่ว นะ
มันต้องยักยักอยู่แล้ว ขอไหม
เอาอะไรลูกเอาอะไรคะ
มันไม่ใส่ยังไงแล้วแป๊บนึง
อ่ายังลบทำไมหนูมีกรรไกรในนี้ด้วย
มันไม่เป็น ชิงวัดกล้วยด้วย
ไหนกลุ่มผู้ชายเป็นยังไง
ฉันได้เวลาบ้าง
กลุ่มผู้ชายว้าวสวยมากเลย
หนูเป็นการกล้วย
กลุ่มผู้ชายสวยมากเลย
คงเป็นช้างตาแดงแล้ว
เอา
เริ่มได้เวลาวาดสีนักเรียน
ให้ว่า ให้ว่าต้นกล้วยเริ่มมีช้าง
ไล่กันกล้วยมาก
มีช้างได้นะมีสัตว์ประกอบส่วนประกอบอย่างอื่น
แอพี่ตูแอพี่ตูกันกล้วยมากอ่ะ
แต่เราให้เวลาเด็กๆสิบนาทีเด็กๆจะต้องรู้จักแบ่งเวลานะคะวาดต้นกล้วยให้เสร็จก่อนแล้ววาดองค์ประกอบอย่างอื่น
อันนี้คือกันกล้วย
ระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วไปเขียนคำว่าอะไร ไปเขียนคำอะไรก็ไปเขียนให้เหมือนนะเขียนคำไหนได้เขียนเลยเขียนชื่อตัวเองด้านบน
ต้นปู
เขียนชื่อตัวเองด้านบนระบายสีให้สวยงาม
ไม่ข้างล่างก็เป็นสีเหลือง
เออ
สีเหลืองสีเขียวกลายเป็นสีอะไรฮะ
สีเหลืองกับสีเขียวกลายเป็นสีอะไร กลายเป็นสีอะไรแล้วลูก
เหลือง
กลายเป็น
นี่มีกระถางน้ำด้วยกล้วย
กลายเป็นสีอะไรครับ กลายเป็นสีก้านกล้วย
ช้างค่ะเขา
อ้าว ก้านกล้วยมาแล้วช้างก้านกล้วยมาแล้วต้นกล้วยก่อน
เขาไม่ให้วาดเขาไม่ให้วาดรูป
ต้นกล้วยก็เขียนด้วยค่ะ ให้วาดค่ะลูกให้วาดวาดได้เลยอยากวาดอะไรตามจินตนาการได้เลยแต่สิ่งสำคัญจะต้องมี
วาดกล้วยด้วย กล้วย
ต้นกล้วยใช่ ต้นกล้วยแต่ถ้าต้นกล้วยไม่มีลูกจะไม่อร่อยนะ
หนูว่า รัก ต้องพูดมาอย่างเงี้ย
เออ
กล้วยไม่เหมือน
เออเหมือน
ต่างอากาศ
เก่งมากเยี่ยมมาก
แต่ดู
โอ้ยสวยมาก
บอกอะไรไม่รู้
ครับเก่งมากเก่งมากทำต่อเลยโอ้บะหมี่เก่งมากเลยว่าสวยด้วย นี่ของเพื่อนก็มีคนด้วยนะใครเสร็จก่อนนะคะเอามาส่งคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะให้เล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย
อันนี้คือตั้งกล้วย แบบนี้สวยไหมอ่ะเนี่ย
สวยมาก
มีช้าง
เขียนชื่อด้านบนนะลูกเขียนชื่อด้านบน
ด้วยด้วย
เออ
มาชิน เรามาว่าครูก้อยเราขอระบายสีด้วยนะคะ
ระบายสีด้วยระบายสีให้เสร็จเลย ระบายสีให้เสร็จเลยค่ะ
หนูเขียนวาดพื้นด้วยหนูเสร็จแล้วหนูจะเขียนชื่อ
เออเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังดีกว่า เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังดีกว่า
แล้วก็วาดโซ่ห้อยกันแล้วก็วาดโซ่ห้อยกล้วย
<laughs>
แล้วก็ทำเล็บให้เขาด้วย เราก็ได้เขาเปิดเพลง
ได้เลยวาดต้นหญ้าวาดอะไรได้หมดอุ้ยสวยมาก
ฉันจะตกแต่งด้วยต้นไม้สักหน่อยต้นไม้เอา แล้วเรามีกระถางอยู่ อ๋อเป็นกระถางนี่ไง กระถางงับถุง
มันแต่ว่าเรื่องได้
กระถางงับถุงหนึ่งร้อย โอเคฉันก็จะวาดได้
อันนี้คือ
ฉันจะวาด
เอ้ยเบาๆ
ต้น ฮะ
เดี๋ยวจะตื่นเต้นกันเกินไป
บอกว่าจะวาดสไปเดอร์แมน
สวยค่ะลูกระบายสีได้เลยนะคะใครวาดเสร็จแล้วระบายสีเลย
วาดเทรนเนอร์เป็นทุกคนด้วย
ผู้ชายเป็นไงหนุ่มๆเสร็จไหม
วาดปาก
ได้เลย วาดให้เป็น
โอ้
ตามจินตนาการได้เลยขอให้มีต้นกล้วย
แล้วโคเป็นอะไรอ่ะ
คะนี่ไงเพลง
คือขอรบการกล้วย อันนั้นมันช้างตาแดงแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอรองเท้าก่อน เด้งเด้งนี่คือยีราฟเธอดูไหนไหนไหน ไอ้ยีราฟ โอ้ น่ากลัว เริ่มมีน่ากลัวขึ้นแล้วเริ่มน่ากลัวขึ้น
โอ้หนูวาด
โบกมือให้กล้องหน่อย
หนูวาดการกวนไม่เป็น
กลัวช้าง
โบกมือโบกมือให้กล้องหน่อย
เราจะเอาเป็นเขียว
อ่าน้องอิดวาดรูปเลยนะ
นี่มันมีแล้วค่ะยืนยารถหน่อย
อ่ายืนขึ้นยืนขึ้นทำอะไรคะ
อยู่ไหน
วาดรูปอะไร
ค่ะค่ะ
ต้นกล้วยทำอะไรคะ หนูไปทำอะไรคะ
เฮ้ยมันเดินได้ด้วย
เอาตัวอย่างดีกว่า
ฮะ
ไปดูของกินก็ได้นะตัวอย่าง
พี่ หนู อ้าวไปดู
ของกินต้องมีชีวิต
ต้นกล้วยเก่งมาก
อะไรวะ อีกไว้อันนี้มันอ่านว่าอะไร
อ้าวเก่งมากนะคะใครเสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์มาแอพี่
หนู
วาดรูปอะไรคะ
หนูวาดหนูวาดต้นไม้แล้วก็แล้วก็
ต้นอะไรคะ
ต้นกล้วยแล้วก็ช้างตาแดง
อ้าวเขาทำมาเขามาทำอะไรกัน
แล้วก็
ใครมากิน
ตา
เอาเล่าใหม่เล่าใหม่เอาช้างนะช้างตาแดงทำไมนะ
ทำไมตามันโตใหญ่จังเลยอะ
กิน กล้วย
ช้าง
ทำไม
ตาแดงมา
ทำไมมันไม่ใส่เสื้อผ้า
กิน
กล้วยทำไมตามันใหญ่
กล้วยเอ
หมามันใส่เสื้อผ้าไหม
อ ช้างตาแดงมากินกล้วย
ตา
ให้กินกล้วยต่อ
อ้าว ครูชิงมาส่งลูก นี่ไงช้างก็อยู่ตรงนี้
หนูดูแป๊บนึงก่อนนะ
ตาย
แอพีครับมานี่ครับไม่ขึ้นไปตรงนั้น
ไหนช้าง
เอานั่งตรงที่เดิม
ช้างแดง
มาเอาลงมาเอาไปใส่กล่อง นี่เอามาทำอะไร
เอามาเก็บ
อ๋อเอามาเขียนเด็กๆสามารถเอาคำนี้ไปเขียนได้นะใครที่จะจะเขียนส่วนประกอบของต้นกล้วย
อยากเอาไปเขียน
ได้เวลาว่า
นะอ้าวเอาไปดูเอาไปดูไปนู่นไปนั่งเขียนตรงนู้นก็ได้ยังเขียนไม่เสร็จไปเขียนต่อได้
เฮ้ยอย่าลืมว่าท้องฟ้านะถ้าไม่มีท้องฟ้าแล้วก็
จะไปเขียนส่วนประกอบต้นกล้วยไหม
ไม่เขียนต่อ
มืดเกิน
เออ
แล้วไป ครูพี่จัดไปให้มันเป็น
ไม่เขียนต่อแล้วครับ
เวลาทั้งหมด
เรา ครูเบล
เออ
พี่ชายตกหลังพี่ชายลุกแล้วก็บอกว่าหาย
ได้ได้ นี่เราต้นกล้องนี้ก็ได้
แล้วก็ไป
เอาเด็กๆมาใครเมื่อกี้ใครเสร็จแล้วฟูชิงเสร็จยังครับ
ผู้ชิงมาบ้าง
กับเขานะ อ้าวฟูชิงวาดรูปอะไรบ้างคะ
มีกำอะไร
โซ่ติดกล้วย
ขอหลังหน่อย
ฮะ
โซ่ติด
โซ่ติดกล้วยทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันใครมาทำอะไรที่ไหนอย่างไร ใครมาทำอะไร ใคร ใครทำอะไรคะ
มันห้อยไว้เฉย
คนเอาอะไรมาห้อย
ไปดูดิ กล้วย
เอากล้วยมาทำอะไรคะ
หอย
ห้อยเฉยๆแล้วก็ปลูกดอกไม้ใส่
มา ห้อยเฉยๆ ห้อย เฉยๆแล้วปลูกดอกไม้ใส่รุ้งด้วย
เฮ้ย กลัวที่ทำหนูเจ็บ
แล้ว โอ้ขอโทษครับเพื่อน
แล้วมีสระน้ำด้วย
ปลูกดอกไม้หรือปลูกต้นกล้วย
ดูดิ
ปลูกดอกไม้
แล้วปลูกต้นกล้วยด้วย
ไม่ชอบด่ามาก
ปลูกต้นกล้วย
คนเดียวเลย
ก็มีสระน้ำ
ต้นกล้วยมีสระน้ำไว้ทำอะไรคะ
ว่าผี
ไว้เล่น
มีสระน้ำเอาไว้เล่นโอเค
หนูลืมว่าที่แกมี
เอาไปวาดอีกไหมล่ะ
เขาไม่ร้องกัน
เอาไปวาดอีกไป
ลืมที่มันตากผ้า
ไม่รู้ที่ตากผ้าอันนี้เอาบ้านตัวเองเลยเหรออ้าว
นี่ เฮ้ยกระโดด
พากินรูปนี้ทำอะไรคะ
ไหนไหน
อ่ะ
ไปใกล้
แล้วหนูทำรูปอะไร อ่ะ
อันนี้กล้วย
กล้วย ก้านกล้วย
กล้วย
ครับแล้วอะไร
อันนี้กล้วย
มีกล้วยแล้วมีอะไรอีกคะ
หญ้ากล้วย
ต้นหญ้าอ่ะต้นหญ้า
ถือก้านกล้วยต้นไม้
อะไรอีกคะ ต้นไม้ อ่าแล้วมีอะไรอีกเนี่ย
หัวปลี
หัวปลีนะคะแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย เนี่ยรูปนี้ใครมาทำอะไรที่ไหนอย่างไร
แม่
ใครมาทำไว้
เอาพี่พัดสีได้ด้วย
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
แล้วแม่เราอ่ะ
ใครคะพาคินเหรอหนูหนูทำอะไร
แม่เรา แล้วทำที่แดดโคตรร้อนอ่ะ
หนู มา
เดินไปหยิบให้
หนูมาทำอะไรลูก
หนู แล้วเรา
ทำต้น
แล้วแบบ
มาทำต้นกล้วยเองใช่ไหม
ทำหมดนี่
ต้นกล้วยเอง ทั้งหมด
ลั่นไป
โอเค
อันนี้ก็ของฝา
โอเค
ของฝา
อ้าวใครเสร็จแล้วเอามาส่งนะคะกลุ่มนั้นเสร็จหรือยังโอ้ยเสร็จอีกคนนึงแล้วอ่ะ
พี่ตก
อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะไปเขียนชื่อด้วยด้วย
ดังนี้แล้ว
โอเคอ่ะวาดรูปอะไรคะ
เกงไง
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอุ้ยสวยมาก โอ้มีเขียนด้วยนี่อะไรคะ
พี่ก้อยเอาพี่ลง
อันนี้อะไรคะ
ไม่ตอง
ใบตองอันนี้อะไรคะ
ตอง
เอาส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้าง
แล้วก็ไม่ไหวต้น
อ่ามีต้น
แต่ว่าแบบวิธี
ใบตองบ้าน
ต้นกล้วยใบตอง
ว่าบ้านหัวใต้
ก้าน หัวปี
นี่
ใช่ไหม หัวปลี
แล้วด้วย
ค่ะแล้วก็และกล้วยโอเค
มีถังน้ำเอาไว้รดให้มันโต
อ๋อมีถังน้ำ
ชื่อ
เอาไว้รด
ชื่อนายเหรอ
น้ำให้โต
เฮ้ย
สกายวาดรูปอะไรคะลูก วาดรูปอะไรคะ กล้วยไข่ทำอะไรลูก ใครมาทำกล้วยไข่ใครมาทำอะไรที่ไหนอย่างไรตัวนี้ตัวอะไร ทำอะไรลูก ใครมาทำอะไร
ดูต้นด้วย
อ๋อยีราฟเหรอคะยีราฟหรือยีราฟมาดูต้นกล้วย
แล้วก็ อยาก
อ้าวส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มาอยู่ไม่ใช่หาดเลย
ใบตองมีอะไรอีกคะ นี่อะไร
น้ำตาลน้ำตาลอ๋อน้ำตาลอยู่นี่
ฮะ
นายยังทำฉันได้
อะไรนะ
แต่ฉันทำนายไม่ได้
หัวปลีใช่ไหมหัวปลี ตัวนี้อะไรคะ ลำต้น หน้าไม่ได้แดงใช่ไหมโอเคป่ะ
แล้วหนูก็ต้องระบายแมวน้อย
ค่ะไวๆค่ะลูกระบายแมวน้อยข้อสี่ครับอ่าต่อไปใบตองวาดรูปอะไรคะ
อันเดียวแล้ว อ่ะเอาสีส้มแล้วกัน หยิบอีก
อะไรคะลูก
กล้วย
วาดต้นกล้วยใครทำอะไรที่มาทำอะไรที่ต้นกล้วย
พาตุ๊กตามามาดูต้นกล้วย
ใครพามาหนู พาตุ๊กตามาดูรอแป๊บนึงนะคะ มาดูต้นกล้วยส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้างคะ
คือตัวอะไร โค้งต้น
ลำต้นอะไรอีก
ใบตอง
ใบตองอะไรอีกคะ
ดินสวยจัง
ดิน อ่ะ มีอะไรอีก
หัวปี
หัวปลีอะไรอีกคะ
แม่ต้นโอ้ย
จน
เย้
ก้านโอเค อ้าวเก่งมากไป อ้าว เก่งมากเก็บทันเวลาด้วยเอาใบมอน วาดรูปอะไรคะ ต้นกล้วยใครมาทำอะไรต้นกล้วย
มา
คนนี้มาทำอะไร
ดู มาดูต้นกล้วย
คนนี้คือใครคะ
หนู
หนู
มาดูต้นกล้วย
มาดูต้นกล้วย ต้นกล้วยมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างนี่อะไร ดังๆอ้าวใบตองอะไรอีกลูก เนี่ย อะไรคะ
เปลือกกล้วย
หยวกกล้วย อะไรอีกคะ
อ่า
ฮะก้าน แล้วอะไรคะ มีอีกไหม หมดยัง อ้าวหมดแล้วมีหัวปีไหมของหนู โอ้ด้านไหนชี้ให้ดูหน่อย ไหนหัวปีอยู่ไหนชี้ให้ดูหน่อย อยู่ตรงไหน ไม่รู้โอเคเอาแค่นี้ก็ครบแล้วมีอะไรนะใบตอง ก้านแล้วก็ หยวกกล้วยเก่งมากเราไม่ได้วาดใบตองเนาะ เราก็ไม่ได้วาดกล้วยด้วยไม่เป็นไรค่ะโอเคอันนี้คือ อ๋อกล้วยอยู่นี่กล้วยยังไม่สุกโอเค กล้วยยังไม่สุกโอเคเก่งมากไปเก็บอุปกรณ์แล้วไปนั่งตั้งแถวรอเอาคนสุดท้าย มาวาดรูปอะไรคะ
เก็บด้วยไม่ต้อง
รูปกล้วยคนมาทำอะไรที่ต้นกล้วย
มา มาเรียนด้วย
มาเรียนเหรอ
มารดน้ำด้วย
อ๋อคนมา รดน้ำ กล้วยใช่ไหมคะกล้วยมีส่วนส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้าง
มี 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 มีด้วย
นะมีกล้วยมีอะไรอีกแดงๆนี่
มีหยุดด้วย
ฮะ
หัวด้วย
หยวกกล้วย โอเคแล้วนี่อะไร
ไปด้วย
ใบกล้วยเรียกว่าใบอะไร ชื่อเพื่อนเรา
ไปตอง
อ้าใบตองมีกล้วยมีนี่แดงๆเรียกว่า หัว หัวปลีเก่งมากโอเคมีหยวกมีหัวปลีมีกล้วยมีใบตองแล้วมีตรงนี้ เรียกอะไรคะ
ลำต้น
ลำต้นโอเคเก่งมากไป ก่อนต่อไปอ้าว น้ำชามาส่งค่ะลูกน้ำชามาเอามาเลย มาส่งก่อน โอเค น้ำชา อ่าน้ำชาวาดรูปอะไร วาดรูปอะไรบ้างคะ
ต้นกล้วยผี
อ้าวทำไมเป็นต้นกล้วยผีอะ ฮะ เป็นอะไรนะคะ
มันตายแล้วก็เป็นต้นกล้วยผี
ต้นกล้วยมันตายเป็นต้นกล้วยผี ต้นกล้วยตายเอา มีส่วนประกอบอะไรไหมล่ะตายแล้วอะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ใบตองมันก็ไม่
ใบตองแล้วนี่อะไร
กล้วย
กล้วยแล้วอะไรอีกคะ เนี่ย หน่อเหรอ หน่อหรือหยวก หยวกอ่ะ โอเคเอาเด็กๆทั้งหมดเก็บอุปกรณ์ อ่ะสิ่งที่เรามารู้จักวันนี้เรามารู้จักอะไรกันบ้าง
กว่ากล้วย
ต้นกล้วยและส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้าง พูดพร้อมกันดู
ใบตอง
พูดพร้อมกัน
ใบตอง
ใบตอง
ใบตองกล้วย
ก้านกล้วย
กล้วยกล้วย
อันนี้อะไรคะ กล้วยอันนี้อะไรคะ
หยวกกล้วย
อันนี้อะไรคะ
หัว
หัวปีและอันนี้อะไร
ลำต้น
ลำต้นหรือเรียกอีกอย่างว่า หยวกกล้วยเก่งมากตบมือให้ตัวเองดัง ๆ เลยอ้าววันนี้เราจะพอกันแค่นี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้อง
เราไปดูแมว
สวัสดีคุณครูก่อนหนึ่งขอบคุณค่ะคุณครูได้ไหม อ้าวขอบคุณค่ะคุณครูภาษาไทยพูดว่า
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ้าวภาษาอังกฤษพูดว่า
Thank you teacher.
อ้าวภาษา จีนพูดว่า เสียเสียเราซื้อ
เมื่อกี้เรา ซื้อ
อ้าวสวัสดีค่ะตบมือให้ตัวเองดังๆเลย
เรา